สวัสดีครับผมพี่ตันครับวันนี้พามาชมรถแต่งซิ่งหนึ่งคันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคุณครับคุณคุณขับรถแต่งมาก่อนไหม
ขับรถแต่งมาก่อนครับ
ขับรถแต่งมาก่อนนะผมก็ไม่ได้ตัดขับรถแต่งนะครับแต่ว่าผมถนัดรถที่สมบูรณ์ถึงจะแต่งมาก็จะทำให้สมบูรณ์อาการตอนแรกคือสตาร์ทไม่ค่อยติดก็มีการเช็คเปลี่ยนปั๊มติ๊กให้ตรงรุ่นไปละ
ใช่ ครับผม
สองนะครับรถคันนี้ remap มาเขามาทำท่อมาด้วยเดี๋ยวจะพาคุณคุณไปลองก่อนที่จะซื้อกันนะครับว่าชอบใจพอใจไหม
ครับ
นะครับวันนี้เพิ่งได้รถเข้ามาใหม่ Jazz GK หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบหก เป็นรถมือสองที่ลูกค้าแต่งมาแล้วไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า multi reflector ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน ครับไมล์ หนึ่งแสน กิโลครับได้ล้อแม็กตอนนี้ยังไม่ได้ยางใหม่นะครับรอใส่ยางใหม่ดูเดี๋ยวจะไปทดสอบกันรถคันนี้เครื่องยนต์ไม่ได้ทำอะไรนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างจะเดิมๆมอเตอร์น่าจะเสื่อมแล้วทั้งมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำพัดลมแอร์ผมเปลี่ยนให้คู่เลยสบายใจได้เลยนะครับแจ๊สตัวนี้ครับก็เป็นกุญแจแบบก้านพับเก็บได้นะครับปุ่มไขกุญแจของเขาเนี่ยปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่มาอยู่ตรงนี้นะครับน่ารักเฟี้ยวเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ตัวรีโมทมากกว่าภายในนะครับตกแต่งลายโทนสีดำแบบสปอร์ตลายเบาะเป็นลายเบาะผ้ากราฟิกลูกค้าเดิมใส่จิฟฟี่มาเยอะเลยไม่ชอบถอดออกได้นะครับแต่ว่ากลัวว่ากาวจะเป็นรอยใส่ไปอย่างเงี้ยครับดูสวยๆงามๆผมอยากให้ลองคันสีขาวก่อน
ครับผม
นะครับดูว่า feeling เป็นยังไง
ได้ครับ
รถที่เข้ามายังไม่ได้ปรับปรุงยังไม่ได้เปลี่ยนโช้ค
ครับผม
เดี๋ยวเราไปลองกัน
ได้ครับ
เชิญครับ
ครับ
ตัวนี้ยางยังไม่เปลี่ยน เครื่องสเปคเดียวกัน
ครับ
ครับเครื่อง พันห้า จี เค เหมือนกันตอนตัวนั้นเปลี่ยนตั้งแต่เขาควายเลยนะครับตั้งแต่ห้อยท่อ
ครับ
header เลย
เดินท่อเหมือนกัน
เดินท่อใช่ครับเสียงล้อดังเสียงยางดังยางมันหมดสภาพแล้วคือการลากรอบแล้วก็ตีนต้นที่ความเร็วที่เพิ่มขึ้นจะแตกต่างจากคันนี้นะครับ
ครับผม
ไปสู่หนึ่งร้อยกันหนึ่งสองสามแปดสิบร้อยจะ feeling แบบนี้คือใช้โช้คเดิมคือถ้าไม่ remap ตัวนี้ร้อยเนี่ยมันอยู่ประมาณสามพันรอบแต่ว่าพวกนี้เวลาเข้าโค้ง
มันเกาะถนนดีกว่า
ใช่อ่า
แต่
จะได้ถึงประมาณเกือบแปดสิบเลยครับนี่มันเกือบแปดสิบนะครับไม่หลุดแต่ก็ไม่อยากให้ลองบ่อยนะ
อ่า
ครับเอาไว้กับเปิดๆคนเดียว
ได้ หลายคนนี่ไม่ใช่หวาดเสียวไปเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราขับรถนี่ครับไปผ่านทาง
ครับผม
อืดหน่อยครับคุณพูนบอกผมอีกทีหนึ่ง
ครับผม
ไปลองคันสีขาวมาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
มันอัตราการเร่งมันไม่ค่อยดีเท่าไรครับ มันเหน่อ
นั่นมันเครื่องเดิม
ๆใช่ครับ มันไม่ได้ remap ใช่
ไม่ทันใจวัยรุ่น
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> แล้ว
แล้วช่วงล่างมันเป็นรถแต่ง แต่สปริงแต่ง แต่โช้คเดิม ใช่ มันเลยประสิทธิภาพมันไม่คง
กระเด้งกระดอหน่อยกระโดดก็จะเป็นการ
ใช่ครับ
modify ต้นทุนน้อยๆนะครับเด็กๆขับเด็กๆขับแต่ถ้าระดับคุณพูนขับได้ขี่ตลอดมันจะต้องมั่นคงแข็งแรงต้องหนึบเดี๋ยวไปลองคันนี้กัน
อยากสดใช่ ครับ ครับ คนละเรื่อง
เป็นไงบ้างครับ
แต่รู้เลยคนละเรื่องเลยอันนี้ขับแค่นิดเดียวครับลองแค่นี้ก็รู้แล้ว
ดูได้ครับ
ใช่ครับผมรู้เลยสัมผัสแค่นี้รู้เลยว่าอัตราการเร่งมันต่างกันเยอะเลย
จริงๆแล้วมันต้องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงเปลี่ยนลูกสูบ
ใช่ครับมันต้องทำครบ
เอนเตอร์ ต้องทำครบตอนนี้ผมเทียมมาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ
ครับผม
เขาใส่ปั๊มติ๊กตัดแต่งมาแต่ว่าผมใส่ปั๊มติ๊กตัวเดิมให้เรียบร้อยแล้วเสียงยางเงียบเลยนะ
ใช่ครับคนละเรื่องเลย
นะครับคนละอย่างเลยมาสนุกกว่า
สนุกกว่าเยอะ
ขับมันกว่า เนี่ยหมอขึ้นปื๊ดปื๊ดเลยปื๊ดเลยเนี่ย ปื๊ดเลย เนี่ย แต่พอมาขึ้นสองพันรอบจะรอหน่อยจะมาที่สามพันรอบ
แต่รู้เลยสัมผัสรู้เลย
รู้เลยนะ
ใช่ครับ
นิ่มกว่านะ
ใช่ครับ
มาลองขับคันที่ remap คันนี้แล้วนะครับ remap มาแล้ววิ่งเป็นไงบ้างครับ
ประสิทธิภาพมันดีขึ้นแล้วรู้แล้วใช่ครับอัตราการจ่ายนะมันดีใช่ครับ
เลขเร็วขึ้นเลยรู้เลยนะ ทันใจขึ้นเลยนะครับล้อใหม่ยางใหม่เป็นไงบ้าง
เออสบายเลยครับนิ่งกริบเลยครับ
ตัดสินใจขายแล้วนะครับ
ขาดแล้ว
นะครับชอบแล้วตัดสินใจแล้วคันนี้แน่นอนนะ
เลยจะครับครับผมมั่นใจแล้วใช่ครับ
ครับไม่เปลี่ยนใจ ขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับสวัสดีครับที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเทียเทสทุกคันขับเหมือนป้ายแดงลูกค้าที่ไม่มีเครดิตมาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอนซื้อรถที่ zunnauto เหมือนมีอู่ของตัวเองตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งานสนใจทักด่วน ศูนย์ แปด หก สาม สอง ศูนย์ ห้า ห้า หก เจ็ด หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า Z U N N A U T O ขอบพระคุณมากครับ